ถุงลมเนี่ยที่ว่ามันเก่าแก่เรียกว่าเก่าแก่ได้เลยไหมฮะเพราะว่ามาจากรถที่
ได้ครับ10 ปี20ปีขึ้นไปครับ
10 ปี20 ปี
ค่ะ
ครับ
มันมีอุปกรณ์บางอย่างที่ว่าฝังอยู่ในนั้น จะบอกเลยนะว่าเป็นเหมือนแบบระเบิดเวลาอย่างนี้เลยได้หรือเปล่าฮะ
เป็นเหมือนลูกกระสุนเลยฮะเรานั่งอยู่บนลูกกระสุนที่พร้อมจะปล่อยเมื่อเกิดอุบัติเหตุ
ลูกกระสุน ครับ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเลยว่าเพราะยังมีรถที่ตกค้างอยู่แล้วยังไม่
ค่ะ
โอ้
ไปเปลี่ยนอยู่ประมาณ 580,000 คันนะครับเมื่อข้อมูลเมื่อวันที่23มกราคมล่าสุดนี้ครับจากทางกรมขนส่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับ
นี่แหละค่ะเป็นเหตุผลที่เราต้องนำเสนอและก็พยายามจะตามหารถ 500,000 คันนี้อยู่เพราะฉะนั้นค่ะขนส่งเขาเลยเร่งหน่อยบอกว่าประชาชนที่รับชมข่าวนี้อยู่รีบเข้าไปเปลี่ยนทีมงานของเราต่อสายไปที่ท่านนี้เลยค่ะท่านชีพน้อมเสียนค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักวิศวกรรมยานยนต์จากกรมการขนส่งทางบกอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
ครับสวัสดีครับคุณธีรเดชคุณธิดารัตน์และคุณภัทรากรและผู้ชมรายการทุกท่านครับ
ค่ะท่านผอ.คะตอนนี้มีนโยบายอะไรที่ทำให้ประชาชนที่มีรถในรุ่นปีการผลิตเก่าๆสามารถเข้าไปเปลี่ยนถุงลมนิรภัยได้เร็วที่สุดค่ะ
ครับเดี๋ยวผมขอพูดถึงที่มาของ ระบบที่เราจะจัดทำขึ้นนะครับเรียกว่าระบบแจ้งเตือนถุงลมนิรภัยนะครับ
ค่ะ
ตาม ที่มาคือกรณีที่มีปัญหานะครับการทำงาน ที่ผิดปกติของถุงลมนิรภัยยี่ห้อทากาตะนะครับในรถยนต์ที่ผลิตจำหน่ายในระหว่างปี 2541 นะครับถึงปี 2561 นะครับที่เป็นปัญหาใน หลายประเทศทั่วโลกนะครับรวมถึงประเทศไทย ซึ่งส่งผลร้ายที่เป็นอันตรายกับผู้ขับรถและผู้โดยสารได้นะครับกรมการขนส่งทางบกและสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยนะครับได้ร่วมกันดำเนินมาตรการต่างๆนะครับเพื่อให้ผู้ที่ใช้รถของผู้ผลิตและจำหน่ายนะครับนำรถเข้ามารับการเปลี่ยนถุงลมนิรภัยฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับซึ่งเราดำเนินการมาต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปี 2561 นะครับซึ่งกรมการขนส่งทางบกเองก็ได้สนับสนุนข้อมูล ของเจ้าของรถเพื่อให้สมาคมนะครับใช้ติดต่อเจ้าของรถนะครับแจ้งให้นำรถที่อยู่ในข่ายต้องเปลี่ยนถุงลมนิรภัยมารับการเปลี่ยนถุงลมนิรภัยนะครับ รวมถึงการจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ต่างๆตามช่องทางของกรมการขนส่งทางบกนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับจำนวนรถที่ได้รับการแก้ไขถุงลมนิรภัยแล้วกว่า1ล้านคันนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับยังมีรถที่ ประมาณ 500,000 คันนะครับที่ยังไม่ได้รับ การเปลี่ยนถุงลมนิรภัยนะครับดังนั้นเพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานในการที่จะติดตามรถที่อยู่ในข่ายต้องแก้ไขถุงลมนิรภัยนะครับกรมการขนส่งทางบกนะครับก็ร่วมมือกับสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย และบริษัทรถยนต์อีก8บริษัทนะครับได้จัดทำ MOU นะครับในโครงการความร่วมมือการรณรงค์ส่งเสริมและสนับสนุนให้นำรถยนต์เข้าตรวจสอบและแก้ไขถุงลมนิรภัยนะครับซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับ การดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับโดยระบบนะครับการแจ้งเตือนถุงลมนิรภัยนะครับจะเชื่อมโยงข้อมูลรถ ที่เข้าข่ายรับการตรวจสอบและแก้ไขถุงลมนิรภัยนะครับกับฐานข้อมูลของกรมการขนส่งทางบกนะครับเพื่อตรวจสอบว่า รถนั้นอยู่ในข่ายที่ต้องรับการเปลี่ยนถุงลมนิรภัยหรือไม่นะครับ